สวัสดีค่ะ พวกเราเป็นตัวแทนชั้นประถมศึกษาปีที่สามค่ะ วันนี้จะมานำเสนอหนึ่งห้องเรียนหนึ่งอาชีพนั่นก็คือ
ผักสวนครัวรั้วกินได้ค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพามาดูผักสวนครัวที่เพื่อนๆชั้นป สาม ปลูกกันไว้ครับ นี่คือถั่วพูครับ นี่คือแฟงครับ นี่คือบวบงูครับ ส่วนนี่คือผลของลูกมะนาวครับ และนี่คือฟักทองครับ และนี่คือต้นมะเขือเทศครับ และสุดท้ายต้นพริกครับ
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการปลูกพืชผักสวนครัวครับ อะไรอะครู หนึ่งขั้นตอนการเตรียมดิน สองขั้นตอนการเพาะเมล็ด สามขั้นตอนการย้ายต้นกล้า สี่การบำรุงรักษาพืชผักสวนครัว ห้าการเก็บเกี่ยวพืชผักสวนครัว
วิธีการดูแลรักษาพืชผักสวนครัว หนึ่ง รดน้ำ สอง การพรวนดิน
ขั้นตอนต่อไปคือการพรวนดินนะคะ เราพรวนดินเพราะให้อากาศเข้าไปในพืช และกำจัดศัตรูพืชค่ะ
สาม การใส่ปุ๋ย
เราใช้นะคะจะเป็นปุ๋ยมูลไส้เดือนจากพี่ๆม สามที่ช่วยกันทำ
อยู่ตรงใบอะ อ๋อ ไปฝั่งนู้นมั่ง ไปแล้ว ไป สี่ การกำจัดวัชพืช